สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับรายาอีกแล้วนะคะ วันนี้มา unbox ไพ่ Daily Guidance from Your Angels Oracle Card นะคะ วันนี้จะมา unbox แบบเป็น unbox style pickacard ก็คือเดี๋ยวรายาจะให้เพื่อนๆเลือกไพ่สามใบเนาะ โดยที่ รายาจะเอาไพ่วางไว้แล้วก็จะเปิดเฉพาะใบแรกนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกกองไพ่กันได้เลยว่าเพื่อนๆชอบอันไหนบ้าง ส่วนอ๋อเนื่องจากไพ่อันนี้เป็นไพ่ Daily Guidance นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้ก็คือเหมือนกับเป็นการบอกทรายของให้กับคุณที่เลือกในกองนั้นๆว่า เอ่อ Angel เทวดานางฟ้าแม่ทูนหัวหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่ปกป้องคุ้มครองเพื่อนๆอ่ะอยากจะบอกเพื่อนๆอะไร ในขณะที่เพื่อนๆมาเจอไพ่ของมามามาเจอคลิปนี้ของรายานะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเดิมเนาะก็คือเอ่อใครเข้ามาดูตอนไหนก็ได้ค่ะ เป็น timeless แล้วก็ อย่างที่บอกว่าไม่มีอายุเนาะสามารถจะเข้ามาดูยังไงก็ได้เลย โอเคนางฟ้าสวยจังเลยเพื่อนๆดูสิ โอเค รายาขอไม่สับนะคะ รายาขอแบ่งกองเลยละกันเป็นสามกองนะ ใครใครใครชอบกองไหนนะคะ เลือกได้เลยนะคะรายาจะเปิดใบแรกให้เพื่อนๆนะ ทุกอันเลย ก็คือเพื่อนๆสามารถที่จะเลือก รายาจะบอกว่าสำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่เพื่อนๆอ่ะอาจจะชอบมากกว่าหนึ่งกอง ไม่เกี่ยงนะ เพื่อนๆอาจจะทั้งสามใบ ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆชอบทั้งสามใบแล้วอยากได้ทั้งสามใบก็แปลว่ามันเป็นของเพื่อนๆทั้งสามใบนะ โอเค แต่ถ้าสมมติว่าใครชอบรู้สึกเอ่อ happy ถูกดึงดูดจากอันไหนก็ตามอ่ะ ก็อันนั้นก็คือเป็นกองของเพื่อนๆนะคะ โอเค กองแรกนะคะ เป็นน้องหกเป็นน้องนางฟ้าหูกระต่ายนะ สีม่วง โอเค กองที่สองเป็นน้องนางฟ้าถือดาวนะคะ และกองสุดท้ายเป็นน้องนางฟ้าใส่มงกุฎผมสั้นนี่นะ ใครชอบกองไหนเลือกได้เลยนะคะ ถ้าไม่มั่นใจอาจจะเอาหลับตาอธิษฐานนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ลืมตามา แล้วรู้แล้วถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ากองไหนมีแรงดึงดูดมากที่สุดก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ โอเค เราจะไปกับกองแรกเลยนะ ดูซิว่าเทวดานางฟ้าแม่ทูนหัวมีอะไรจะบอกเพื่อนๆนะ Release and Surrender ค่ะ We shower you with blessing of our radiant love. Open your arms and release the challenge that you have hold tightly grip within your hands. Open your hands, arms and heart to our love and assistance. อ่ะอันนี้เราอยากแอบมีความรู้สึกว่า คนที่ได้ใบนี้อ่ะ คนที่ได้กองแรกกองเนี้ย มีความไม่มั่นใจตัวเองแน่เลย หรือเป็นคนที่เพิ่งเข้าสู่เส้นทางอ่ะ เอ่อ คลิปนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องไกด์ของทางทางด้านทางเอ่อ Angel เทวดานางฟ้าแม่ทูนหัวเนาะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสายจิตวิญญาณโดยตรงรายามองว่าคนที่เลือกไพ่ใบเบิร์นใบแรกใบเนี้ย น่าจะเพิ่งเข้าสู่เส้นทางอ่ะ เพื่อนๆน่าจะเพิ่งค้นพบ ว่าเพื่อนๆ เอ่อ เข้าสู่การเส้นทางการที่แบบเพื่อนๆเริ่มมีการคอนจะได้ connect กับ พลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเพื่อนๆเอง หรือจะเรียกว่า higher self เนาะหรือว่า divine สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถืออยู่ปัจจุบันอะไรเงี้ย แล้วบางคนก็ได้ไกด์โดยการที่แบบเหมือนมีทรายมาบอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น หรือคนที่ดูแลเพื่อนๆจะเป็นเทวดานางฟ้าอะไรก็ตามหรือบางคน เอ่อจากการไกด์ของเลขนางฟ้าอะไรเงี้ยมันทำให้เพื่อนๆเข้ามาสู่ความรู้สึกว่า ตอนนี้ชีวิตเพื่อนๆอ่ะ มันไปอีก มันไปอีก step หนึ่งแล้วอ่ะ แต่เพื่อนๆยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่เพื่อนๆพบ เพื่อนๆเจอพลังงานบางอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งบางอย่างที่เพื่อนๆพบอ่ะ เพื่อนๆยังไม่ค่อยมั่นใจว่า มันใช่หรือเปล่าอ่ะแล้วเพื่อนๆควรที่จะเปิดรับมันเข้ามาใน เข้ามา ในจิตวิญญาณในในตัว เพื่อนๆจริงๆไหม ซึ่งเหมือนกับ เขาเลยให้รายามาบอกอะว่า สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำตอนนี้ก็คือปลดปล่อยความรู้สึกอันนี้ออกมานะคะ คือเขาอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าให้ให้ให้เพื่อนอยากให้เพื่อนๆอ่ะได้รับการประทานพรจากความรักของพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นอ่ะได้อย่างเต็มที่ เพื่อนๆสามารถวางใจได้ว่า สิ่งที่เพื่อนๆ เจออยู่นะตอนเนี้ย มันคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังจะเข้ามาที่กำลังจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตให้เพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆสามารถเปิดรับ จะเปิดแบบเนี่ยเห็นเห็นรูปไหมเนาะเขาจะแบบอ้าแขนออกให้อ่ะแบบเปิดแขนออก เปิด เปิดแขน เปิดมือแล้วก็เปิดหัวใจเพื่อที่จะให้ความรักของพลังงานศักดิ์สิทธิ์คนที่ดูแลเพื่อนๆอยู่อ่ะเข้ามาเติมเต็มชีวิตเพื่อนๆได้รวมถึงมาช่วยเหลือสิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าเพื่อนๆได้ สิ่งที่เขาพยายามจะบอกก็คือ เปิดหัวใจเพื่อนๆออกซะวางสิ่งที่ตัวที่ไม่มั่นใจลง ยอมรับ surrender ในที่นี้ก็คือยอมจำนนหรือยอมรับเนาะ ถ้าเกิดคนอยู่ในสายแบบทางทางที่อยู่ในจิตวิญญาณมาก่อนจะรู้ว่า surrender คำนี้ไม่ได้ไม่ใช่ยอมแพ้แบบยอมแพ้แบบนั้น แต่มันเป็นการ ยอมจำนนในในสิ่งที่ เป็นของเพื่อนๆจริงๆอะเพียงแต่ว่าเพื่อนๆแค่รู้สึกว่าช่วงแรกอาจจะแบบไม่มั่นใจ หรืออาจจะบางคนอาจจะมีความต่อต้านเล็กๆอะไรเงี้ยแบบด้วยความที่อาจจะไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะแค่มา confirm นะว่า ปลดปล่อยความรู้สึกที่ไม่มั่นใจความไม่ปลอดภัยแบบนั้นออกไปนะคะ สิ่งที่เขามาบอกเนี่ยเขามายืนยันแล้วเสิ่งของเพื่อนว่ามายืนยันแล้วว่า เขาอยากจะเขาอยากจะนำพาเพื่อนๆไปในไปในแนวทางประทานพรแล้วก็นำพาเพื่อนๆไปที่ไปแนวทางที่เพื่อนๆจะได้พบความสุข แล้วก็สำเร็จปณิธานที่เพื่อนตั้งไว้ด้วยนะ เพราะฉะนั้น สามารถที่จะ ยอมรับเขาเนาะยอมรับตัวตนภายในของตัวเองนะคะ แล้วเพื่อนๆจะ รู้สึกปล่อยวางเนาะถ้าเพื่อนๆอยู่ในภาวะที่เอ่อจำนนให้กับพลังงานที่เข้ามา ดูแลและปกป้องเพื่อนๆจริงๆ ซึ่งจริงๆนั่นแหละมันพลังงานศักดิ์สิทธิ์นะมันคือพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากในตัวเพื่อนๆเองนั่นแหละค่ะ โอเค กองแรกเรียบร้อยนะคะ มาที่กองที่สองนะ Fresh Air นะคะ โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่ครอบที่ที่สิ่งที่ เอ่อนางฟ้าเทวดาแม่ทูนหัวของเพื่อนๆอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะ เออ จริงๆเลยคือน่าระยะมั่นใจว่าคนในกองนี้น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ออกจากบ้านแน่ๆเลยถึงได้แนะนำอันนี้มา คือในจี้ของเพื่อนๆนะคะเนื่องจากเพื่อนๆมาทางสายจิตวิญญาณเพื่อนอาจจะมีความรู้สึกว่า อยากให้มีการ refresh เนาะหรือทำให้ความรู้สึกของเพื่อนๆ จิตวิญญาณของเพื่อนๆนะคะมันมันถูก recharge แบตเตอรี่เหมือนเหมือนเหมือนเราจะชาร์จแบตอะสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือเนี่ยเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเทวนางฟ้าหัวไกด์มาแล้วนะว่าสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำคือเพื่อนๆต้องการออกซิเจนบริสุทธิ์ค่ะร่างกายของเพื่อนๆต้องการออกซิเจนบริสุทธิ์ที่มาจาก พูดง่ายมาจากทุ่งหญ้ามาจากต้นไม้มาจาก ต้นอะไรเขียวๆทั้งหลายรวมถึงดอกไม้ใบหญ้าทั้งหลายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆนอกนอกจากเรื่องพวกนี้แล้วนะจริงๆเรายามพูดถึงว่า สิ่งที่เพื่อนที่เขาอยากแนะนำคืออยากให้เพื่อนๆออกไปสัมผัสธรรมชาติให้มากขึ้นค่ะ เราอยากรู้สึกว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ชีวิต ใช้ชีวิต ในออฟฟิศเนาะหรือว่าในบ้านหรือว่า ในที่ที่ทำงานนะคะที่มันแบบใช้เวลากับสิ่งรอบตัวเหล่านั้นเยอะเกินไปแล้วก็เหมือนพลังงานที่เพื่อนๆที่จะได้มาเติมเต็มทางจิตวิญญาณนะคะมันต้องมามันต้องได้มาจากทางธรรมชาติเนาะมาจากพลังเอ่ออากาศบริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ ตอนเนี้ย ที่เพื่อนๆจะทำได้เนาะสิ่งที่เพื่อนๆจะเข้าใกล้กับจิตวิญญาณแห่งธรรมชาติหรือบ้านเราเรียกแบบว่าถ้าถ้าถ้าทางตะวันตกก็จะเรียกว่าเป็นเป็นพระแม่ไกอาเนาะหรือว่าบ้านเราก็เป็นพระแม่แบบพระแม่ธรณีพระแม่คงคาอะไรเงี้ย ประมาณนี้พระพระแม่โพธิ์ศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วแต่เลยว่าใครจะเป็นทางศาสนาไหนนะหรือความเชื่อแบบไหนนะแต่ก็คือการกลับเข้าไปสัมผัสธรรมชาติเหล่านี้อะค่ะ มันจะเติมเต็มจิตวิญญาณให้เพื่อนๆมันจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกดีมากๆรู้สึกผ่อนคลายแล้วก็ได้รับการชาร์จแบตเตอรี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยแล้วถ้าเพื่อนๆได้ออกไปสัมผัสแบบนี้เพื่อนๆจะรู้ว่ามัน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 เกิดขึ้นจริงๆเพื่อนๆอาจจะไปแค่นั่งหลับตาทำทำสมาธิเวลาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนสักที่นึงเนาะที่มันเป็นแบบ มีทุ่งมีต้นไม้มีริมริมน้ำริมลำธารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆลองทำแค่สมาธิแค่ห้านาทีนั่งหลับตานิ่งๆเนาะหายใจเข้าลึกๆแล้วก็สูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอะค่ะ แค่ห้านาทีเพื่อนๆจะรู้เลยว่า energy เพื่อนๆพลังงานเพื่อนๆภายในร่างกายเพื่อนๆจะเปลี่ยนทันที มันจะ balance แล้วมันก็จะรู้สึกเติมเต็มจิตวิญญาณเพื่อนๆจะถูกสมาธิเพื่อนๆจะเข้าโดยเร็วเลย ดีไม่ดีไอ้ห้านาทีนั้นน่ะที่เพื่อนๆไปนั่งทำสมาธิอยู่ตรงข้างนอกอะนะที่ที่แบบที่เป็นแบบที่เป็นธรรมชาติจัดๆอะเพื่อนๆจะสามารถ connect กับจิตวิญญาณธรรมชาติได้เลย connect กับ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำลมไฟเองหรือว่า higher self หรือว่าพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ภายในตัวเพื่อนๆเองอะอาจจะออกมาเลยแบบชัดเจนเลยให้เพื่อนๆได้รู้ว่า เขามา confirm อะว่าเนี่ยแหละคือหนทางที่ถูกต้องแล้วอะไรเงี้ย เพื่อนๆลองดูนะระยามองว่าที่ระยาต้องมาพูดแบบนี้เป็นเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือ พลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือจิตวิญญาณที่เพื่อนๆเขาพลังงานศักดิ์สิทธิ์หรือว่า จะเป็นแบบใดๆก็ตามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดก็ตามที่เพื่อนๆเชื่อถืออยู่อะค่ะเขาอยากให้ระยาบอกเรื่องนี้ละแล้วรู้สึกว่าถ้าเพื่อนๆทำอะเพื่อนๆจะ พัฒนาจิตวิญญาณขึ้นไปอีก step เลย เพื่อนๆจะ connect กับธรรมชาติแล้วก็จิตวิญญาณภายในของเพื่อนๆได้มากขึ้นและเร็วมากๆด้วยนะ แต่ถ้าในกรณีที่เพื่อนๆออกไปไม่ได้จริงๆ ต้องอยู่ในบ้านแล้วแบบเออออกไปไม่ได้จริงสิ่งที่เพื่อนๆทำได้ตอนนี้ระยะก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเปิดหน้าต่างรับลมภายนอกเข้ามานะคะ ถ้าเพื่อนๆอยู่แต่ในห้องแอร์อย่างเงี้ยเปิดแอร์ตลอดเวลาเพื่อนๆจะไม่ได้รับ energy จากธรรมชาติข้างนอกเลย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยในวันหนึ่งอะค่ะ เพื่อนๆควรจะต้องเปิดกระจกเปิดหน้าต่างรับลมให้เจอลมภายนอกเข้ามาปะทะร่างกายเนาะเป็นลมเป็นแสงแดดเป็นใดๆแม้กระทั่งว่าฝนเองที่ตกอยู่ทุกวันตอนนี้ที่เราเจอในสถานการณ์ตอนนี้ มันก็คือธรรมชาติเหมือนกันหมด อยากให้เพื่อนๆมองออกไปนอกหน้าต่างได้รับ พลังงานที่ดีจากธรรมชาติภายนอกนะให้เข้ามาเติมเต็ม แต่ถ้าเป็นไปถ้าเป็นไปได้ที่จะออกไปแบบท่องเที่ยวหรือที่ไหนที่เจอธรรมชาติแบบแบบใกล้ชิดมากขึ้นนะคะระยะก็แนะนำเพราะว่าทางนั้นน่ะมันจะทำให้เพื่อนๆอ่ะยกระดับพลังงานจิตวิญญาณของเพื่อนๆขึ้นด้วยโอเคนะ อันนี้สำหรับคนที่ได้ไพ่กองที่สองนะคะ แล้วมาดูกองสุดท้ายกองที่สามกัน คุณได้อะไรเอ่ย เดี๋ยวนะระยะขอเปิดระยะเปิดไปเดียวนะคะ อาร์คค่ะใบสุดท้าย อ่าโอเคโหใบสุดท้ายเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ค่อยขอพรปะ <laughs> เพื่อนๆอาจจะแบบปฏิบัติภารกิจมุ่งมั่นกัน แล้วก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้เอ่อ manifest กองนี้คือเหมือนแบบมามาให้รายาบอกว่า ขอพรนะ manifest นะอะไรอย่างเงี้ยโอเครายาอ่านแปลให้นะคะ เขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆผู้ดูแลเนาะเทวดานางฟ้าแม่ทูนหัวของเพื่อนๆ higher self แล้วก็ divine ที่ดูแลเพื่อนๆอยู่อ่ะ เขาบอกว่าเพื่อนๆนะ เพื่อนๆขอพรเขานะบอกเขาได้นะว่าให้เขาอะ ขอให้เขาว่าช่วยเหลือเพื่อนๆในสถานการณ์ต่างๆได้ เขาอะ immediately go to work on your behalf คือคิดดูดิ คือท่านบอกกับกับกับเพื่อนๆว่า ถ้าแค่เพื่อนๆเอ่ยปากขอพรอธิษฐานถึงท่านอะ ท่านจะไปทำให้สิ่งนั้นทำทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นกับเพื่อนๆเลย on your behalf อะทำให้มันเกิดขึ้นแบบในนามของเพื่อนๆอะ <laughs> คิดดูรักขนาดไหนอะรักมากบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมากนะ แล้วก็บอกว่า We govern by many universal law, and among them is the free will that allow you to make your own choice and decision, so we patiently awaiting your request นะ เพราะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะบอกว่า หรือคนที่อ่ะอันนี้จะเป็นสายแบบพลังจักรวาลนิดนึงนะคะ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ว่าจะอยู่ในภพไหน อันไหนจักรวาลไหนสุดขอบอันอาจจักรวาลนันตจักรวาลเนาะท่านอ่ะไม่ได้ถูกคือถูกคือพูดง่ายๆว่าในจุดที่ท่านอยู่อะค่ะ มันไม่ มันเป็น มัน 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 มันก็มีกฎเกณฑ์ของจักรวาลอยู่ในระดับหนึ่ง ซึ่งบางครั้งท่านไม่สามารถที่จะลงมาทำอะไรได้โดยที่ โดยที่คุณไม่ขออะพูดง่ายๆ คือถ้าเกิดคุณไม่ request ไป คุณไม่ได้ ไม่เคยขอ ไม่เคยเรียกร้องใดๆอะ ท่านอาจจะไม่สามารถลงมาช่วย เอ่อ ลงมาก้าวก่ายชีวิตของคุณได้เนาะ สิ่งที่ท่านพูดในในคลิปนี้ที่รายาเห็นก็คือเขาแค่บอกเขาท่านบอกเลยว่า ถ้าเกิดคุณมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แล้วคุณอยากได้อะไรก็ตามอ่ะ อยากให้คุณอ่ะ ขอท่านตรงๆเลย แล้วก็เขาอ่ะ แล้วท่านก็พูดด้วยว่าตอนเนี้ยท่านอ่ะอดทนรอ คำร้องขอจากคุณอยู่นะ เรารู้คำภาวนาคำร้องขอจากคุณอยู่นะเฮ้ยใบกองที่สามน่ารักมากๆเลยอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณคือรักคุณมากๆนะ แล้วก็อยากให้พรคุณมากๆ แล้วอาจจะเป็นกองที่เพื่อนๆอ่ะ แต่ว่าเพื่อนรายาเข้าใจ เพราะว่าเพื่อนๆกองนี้อาจจะมีบางส่วนที่รายาก็เป็นก่อนหน้านี้รายาจะไม่ค่อยถามไม่ค่อยขอสิ่งไม่ manifest ไม่อะไรเลย เพราะว่ารู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเราอ่ะ คือท่านน่าจะเหนื่อยเยอะ เนื่องจากว่าท่านก็มีคนที่ต้องดูแลเยอะเนาะ เราก็เลยไม่อยากไปเป็นภาระเพิ่มของท่านนะ แต่อันนี้ท่านมาไกด์แล้ว ท่านมาทรายบอกเพื่อนๆแล้วนะว่า เพื่อนๆกองที่สามคะ เพื่อนๆขอได้นะ ท่านรอที่จะที่จะประทานพรที่จะทำให้สิ่งที่เพื่อนๆต้องการอะสำเร็จอยู่ แต่ท่านก็แอบไกด์มานิดนึงว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะ free will ก็คือปณิธานหรือเจตจำนงของเพื่อนๆจริงๆอะสุดท้ายแล้วอะท่านก็ไม่ใช่คนตัดสินใจนะคะ สุดท้ายแล้วว่าเพื่อนๆเองนั่นแหละจะเป็นคนที่จะ make your own choice แล้วก็ decision ก็คือสุดท้ายแล้วจริงๆ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะขอพรใดๆก็ตามปณิธานใดก็ตามอ่ะ สิ่งที่เพื่อนๆขออ่ะ มันคือสิ่งที่เพื่อนๆอ่ะตัดสินใจแล้วว่าเพื่อนๆอยากจะทำจริงๆ เพื่อนๆถึงจะนำไปขอท่าน เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ ท่านไม่ได้มีสิทธิ์ในการที่จะ คือง่ายๆว่าท่านไม่ได้จะมาบังคับ บีบบังคับ หรือว่าจะทำอะไรกับเพื่อนๆนะ คือสุดท้ายแล้วอะค่ะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรอะค่ะ มันเกิดจากการตัดสินใจแล้วก็การเอ่อการไต่ตองโดย ใช้หัวใจของเพื่อนๆเนาะ มานำทางอยู่แล้ว ท่านเป็นเพียงส่วนที่เข้ามาช่วยเติมเต็ม แล้วก็ช่วยเหลือไกด์ด้านแล้วก็เป็นเป็นไกด์แนะแนวให้กับเพื่อนๆไป ให้เพื่อนๆได้ประสบความสำเร็จตามเจตจำนง free will ที่เพื่อนๆตั้งไว้ หรือปณิธานที่เพื่อนๆตั้งไว้นั่นเอง เนาะเพราะฉะนั้น ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ จริงๆ เพื่อนๆทั้งสามกองวันนี้มันดีหมดเลยนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกกองไหนก็ตาม หรือบางคนอาจจะเลือกมากกว่าหนึ่งกองอะ่ะ ก็บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้ที่รายาถ่ายทอดให้อ่ะ มันคือข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ ที่จะมาถ่ายทอดถึงคุณวันนี้นะ เพราะฉะนั้น happy มาก ๆ เลย energy เพื่อนสายจิตวิญญาณนะคะ สายธรรมสายจิตวิญญาณสายพลังจักรวาลหรือว่าจะเรียกว่าสายใดๆก็ตามนะคะ เพื่อนๆเอ่อมีพลังงานบวกมาก ๆ แล้วก็ถ้าคนไหนยังไม่มั่นใจเท่าไหร่หรืออะไรก็ตามขอให้เพื่อนๆรับรู้นะ ว่า เพื่อนๆมาถูกทางแล้วนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่เข้ามาดูคลิปรายาจนจบ แล้วก็เอ่อใคร ชอบไม่ชอบอะไรยังไง อยากให้รายาปรับปรุงอะไรยังไง หรืออยากให้รายาทำหัวข้ออะไรสามารถคอมเมนต์บอกรายาได้เลยนะคะ รายาสามารถที่จะเอ่อจริงๆรายาอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะ อ่านแล้วก็ปกติก็จะกด react อยู่แล้วให้กับทุกคนเลยที่เข้ามาคอมเมนต์รายานะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ถ้าคนไหนสนใจที่จะเข้ามาเรับคำปรึกษาในทางด้านรวมถึงทางด้านการทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะ สามารถที่จะแอดไลน์ตามที่รายาขึ้นไว้ในเพจได้เลย ตอนนี้รายาก็มีในส่วนของเอ่อที่ที่เป็นประจำที่ปกติโพสต์อยู่ตลอดก็จะเป็นในส่วนของ YouTube กับ TikTok นะคะ ก็จะมีทั้งชื่อรายา The Guide of Soul แล้วก็รายา The Guide of Love ด้วย ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ